โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมนะมาสเตอร์การ์ดคนเดิมเนี่ยวันนี้เราก็มาเล่น Battle Cat เทียนนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่อัดไว้นะตอนสู้กับบาฮามุตร่างสามนะ ผมเมื่อ ผมก็สู้ไปนานก่อนคลิปที่แล้วคลิปที่แล้วตอนซุ่มสู้เนี่ยผมยังไม่ได้สู้กับมันนะ ผมสู้ไปแล้วนี่ ใช่ผมสู้ไปแล้ว อันนี้ลืมไว้หนึ่งนะว่าตอนที่กำลังตัดคลิปอยู่เนี่ยผมจบ Story of Legend ไปแล้วนะ แต่ Cat of Cosmo สามยังไม่จบมันยากเกินไป นี่เป็นแมวที่ผมจะใช้นะครับ ผมจะเอาตัวหยุดเวลาไปนะครับตัวนี้มันหยุดได้แต่ร่างสองเนี่ยมันไม่ดีอ่ะ ด่านนี้ก็เป็นด่านที่ค่อนข้างยาก ต้องเก็บสมบัติมาให้หมดนะครับทุก ทั้งสาม chapter สมบัติเอเลี่ยนนะผมเก็บมาแค่สมบัติเอเลี่ยนกับ ตัวลอยนะ อันนี้ ด่านหนึ่งด่านสองนะบัตรอวกาศจะเคลียร์หมดแล้วสมบัติ แล้วก็ ถ้าใครได้ ผมจะพูดอะไรนะ อ๋อผมจะพูดถึง Story of Legend นะครับบอสทั้งห้าตัวผมน่าจะอัดสู้ไว้แค่สามตัวนะครับ น่าจะมี รูรุนเนียนดัมแล้วก็มุซาชินะครับ ส่วนนีน่ากับ เมทัลบันบันนะผมน่าจะลืมอัดนะ ทุกคนดู เอเลี่ยนนี่ก็โหดนะ คือตอนผมสู้นะผม ยังไม่ได้เก็บแมวเพสนะผมตอนนี้ ตึงมากมันดันมันได้ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะดอชให้ผมไหมแต่นะ มันดอชให้ผมมันก็เยี่ยมมาก ผมต้องหวังให้ตัวสว่างมันหยุดเวลาถ้ามันหยุดเวลาผมก็จะ เล่นง่ายขึ้นนะ หยุดค่อนข้างนานอยู่ อ๋อ ตายอย่างโดนตีตาย นี่ดอชเยอะมาก โอ้ นี่ดอชเยอะแต่ว่าน่าเสียดายนะเมื่อกี้มันตายไปแล้ว โอเค แล้วก็น่าจะแพ้ร้อยแล้วว่า สองตัวที่อวกาศเนี่ยคือแพ้นะ ไอ้ตัวมังกรมันแรง ไอ้เพอร์ซิสก็แรง ไอ้ตัว แต่ว่ามันไม่ได้มาคู่กับตัวสว่างนะดีมาคู่กับตัวสว่างนะ อะไรดีนะเพอร์ซิสเนี่ยมันจริงทำอะไรมากไม่นะเอเลี่ยนนะ โอ้ แล้วบาฮามุตดูว่าจะ มังกรมาแล้วทันอยู่วะดูกันหน่อยดิ ขึ้นไป ยิงปุ๊บนี่ทำไมไม่ตาย ยิงตัวอื่นนะแต่ตัวอื่นมันไม่ตายกันนะ มันกันดูว่า แล้ว อ่า พอพอมีวิธีเนี่ย ผมว่าผมจะเอาเป็น แมวเศรษฐีไปนะ แล้วก็เปิด ซี พี ยู ดิ อืม เขาจะ มัดแก้มือรอบหนึ่งเนี่ย ให้ปิด ซี พี ยู ก่อน ผมว่าถ้าผมเอากันดูลอสจะบุกไปหน้าฐานได้ก็น่าจะมีโอกาสชนะสูงนะ เพราะว่ากันดูลอสมัน อืม ระเบิดมันแรง damage มันแรง มากเลย มันสักหมื่นเนี่ย มันจะเท่ากับบาฮามุตนะ แต่มันตีช้ากว่าบาฮามุต เนี่ยถ้ามันยืดเวลาก็ดีมาก ส่วนใหญ่มันตีไม่โดนแล้วมันก็ไม่หยุดนะ เนี่ยวิ่งไปเนี่ย เนี่ย วิ่งไปสายเดียวเลย เนี่ยระวังไว้นะ ระวังให้ไอ้เนี่ยไอ้ตัวลูกมันบอส มาแล้ว หยุดแล้ว อ่า ได้หนึ่งทีนะเด้งไปหนึ่งทีนะ เด้งสิบที มันไม่ได้ไม่เด้งมากเลยนะ ถ้ามันหยุดเวลาก็จะเป็นแบบนี้บาฮามุตก็แทบไม่ได้ขยับเลย ส่วนไอพีเก้าผมใช้ตัวโวต้าที่ตัวหยุดเวลาเนี่ยก็ประมาณนี้เลยฮะบาฮามุตก็ไม่แทบไม่อะไร ถ้าหยุดเวลาเนี่ยเอามาใช้ที่แบบ เลเจนบาฮามุตก็ดีนะ แล้วก็การดูแลฝึกวิญญาณเนี่ยมายิงนี่เนี่ย ก็ลบล็อกอ๋อ ครับ ผมไม่ได้มาสอนสู้นะครับผมผมไม่ได้ใช้พวกตัวแรหรือ ตัวที่ไม่ใช่ Uber ให้ดูนะครับ ในระดับได้ อ่านี่ก็ข้ามนะครับเพราะผมอ่านไปแล้ว มีโบนัสอะไรด้วยนะ โอ้ไม่เอาแพลตินัมเราไม่อยากเติม และในสุดแล้วก็อีโวบาฮามุต อ่ามันโกงมากเลยนะตัวนี้ มันเป็นแมวฟรีที่ดีมากยิ่งถ้ามี talent นะมันโอ้โหดีกว่านี้อีก ให้มาร้อยนึงเนี่ย เราก็มาเปิด ผมไม่อยากเปิดตู้พวกนี้เลยผมก็ต้องเปิด ถ้าเป็น super rare แล้วผมยังไม่มีนะมาสู้กับแองเจิลได้ดีนะครับ Story of Legend ผมก็ใช้นะครับ ใช้งานครับไม่ก็ เฉพาะด่านไปหน่อย มารับค่ากับการฟรีนะ ดวงจันทร์นะผมจะเอาแค่เรด้าไปผมไม่ยอมสู้กับบาฮามุตใหม่แน่นอนนะ อ่า เพราะบาฮามุตมันโหดนะถ้าผิดจังหวะนี่อันตรายนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปนั่งความสมบัติให้มันครบๆกันนะ แล้วก็เดี๋ยว Cat of Cosmo สามนะครับผมจะมา อัดนะกัน ก็วันนี้มีแค่นี้นะครับขอบคุณครับ